คลิปนี้พามาดูวิธีการทำเสาปูนใช้เองนะครับ สูงประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ จากพื้นดิน เราจะหาตำแหน่งของตัวเสาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะขุดหลุมลึกลงไปประมาณสัก ห้าสิบ เซนนะครับ ความกว้างก็อยู่สักประมาณกว้าง หกสิบ เซน จากนั้นเราจะใช้เหล็กข้ออ้อยนะครับ ขนาดประมาณ สาม หุ่นขึ้นไปนะครับ เอามาตัดเพื่อที่จะใช้ในการสานตะแกรงรองที่ก้นหลุมนะครับ แล้วก็ใช้ในการทำเสาของตัวเสาปูนที่เราจะทำขึ้นมาด้วยนะครับ เราจะสานเหล็กเพื่อทำตะแกรงนะครับ ขนาดเนี่ยก็ต้องให้มีความกว้างยาวและเพียงพอที่จะใส่ลงไปในหลุมได้นะครับ ในส่วนของเหล็กที่เราจะใช้ทำเสานะครับ เราต้องมีการดัดลงปลายเหล็กนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้งอ เก้าสิบ องศาด้วย เพื่อที่จะใช้ไปวางบนตะแกรงเหล็กนะครับ จากนั้นเราก็เอาเหล็กที่ได้นะครับ เอาไปสานเป็นตัวเสานะครับ ซึ่งวิธีการเราก็จะใช้เป็นเหล็กสี่เส้นนะครับ ต่อเสาหนึ่งต้นนะครับ ความสูงแรงต่างก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แล้วเราก็สานกับตัวปลอกเหล็กนะครับ ขนาดของปลอกเหล็กก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเสานะครับ อย่างของผมเนี่ยต้องการเสาประมาณ หก นิ้วนะครับ ผมก็จะใช้ปลอกเหล็กขนาด สี่ นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปครับ